แยกให้ออก พรบและภาษีคนละตัวกัน พรบคือกระดาษขนาด A4 ที่ออกโดยบริษัทประกัน ภาษีคือป้ายสี่เหลี่ยมขนาดเท่าฝ่ามือสีชมพูฟ้าที่ออกให้จากกรมการขนส่งทางบก พรบเป็นประกันภาคบังคับที่กฎหมายกำหนดให้รถทุกคันต้องจัดทำให้ความคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ป้ายภาษีแสดงให้เห็นว่าเราได้เสียภาษีให้กับกรมการขนส่งทางบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามกฎหมาย โดยเราจะต้องติดป้ายสี่เหลี่ยมนี้ให้อยู่ในบริเวณที่เห็นได้อย่างชัดเจน พรบต่อปีละครั้งอาจจะหมดพร้อมกันกับประกันภาคสมัครใจหรือตามวันจดทะเบียน พรบคิดราคาตามประเภทรถ ภาษีต่อปีละครั้งตรงตามวันจดทะเบียน ราคาคิดตาม CC ของรถ รถที่ไม่ได้ต่อพรบมานาน ทำวันนี้เริ่มคิดเงินวันนี้ไม่มีค่าปรับล่าช้า และไม่ต้องทำย้อนหลัง ทำวันนี้คิดเงินวันนี้ ภาษีหากขาดต่อมานาน ต้องการที่จะจ่ายในวันนี้ จะต้องโดนค่าปรับและเสียภาษีย้อนหลังนับตั้งแต่วันที่ภาษีขาด ทำพรบแล้วไม่ไปต่อทะเบียนได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ แต่ควรที่จะทำให้ครบเพื่อจะได้ถูกต้องตามกฎหมาย จะต่อภาษีไม่ทำพรบมาก่อนได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เพราะกรมการขนส่งจะต้องร้องขอให้เราจัดทำพรบก่อน จึงจะสามารถต่อภาษีได้ คลิปนี้ชัดเจนนะคะ แยกออกแล้วใช่ไหมว่าอันไหนคือพรบ อันไหนคือภาษี ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล